สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก็สวัสดีนะครับ พี่น้องและครอบครัวพี่น้องทหารผ่านศึก ทุกเหล่าทัพทุกท่านพบกับผม อาสาสมัครทหารพรานสรศักดิ์ พวงทับทิม ชุดปฏิบัติงานโครงการ513ค่ายปักธงชัย รุ่น พ่อโป้หรือพันเอกวันชัยอัมพุนันท์นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันแล้วก็ผมก็จะพยายามที่จะมาพบ กลุ่มพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายประชาชนทั่วไปหรือกลุ่มพี่น้อง ทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพครอบครัวพี่น้อง ทหารเหล่าศึก ผ่านศึกทุกเหล่าทัพ ก็จะมาพบกันบ่อยๆครั้ง นะฮะเพื่อมาแจ้งหรือ หาข้อมูลข่าวสารมาได้ก็จะนำมา คุยกับพี่น้อง แต่ไม่ได้มาสอนนะครับไม่ได้มาสอนมาสั่งมาอะไรกันนะครับไม่ใช่ผมก็ไม่ใช่ผู้ที่มีความเก่งกล้า ในด้านหลักการอะไรทั่วไปและพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าพี่น้อง ทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพและครอบครัวพี่น้องทหารผ่านศึกรวมทั้งประชาชนทั้งประเทศ ความรู้ พอกันไม่ด้อยกว่ากันเท่าเท่ากันมีมันสมองมีความคิดมีความรู้สึก แต่เพียงแต่ โอกาสของการแสดงออก ไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเอง นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วถามว่าความคิดความอ่านการกระทำการปฏิบัติการที่จะออกไอเดียออกความคิด อะไรต่างๆออกมาเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนทุกท่าน ทุกหมู่เหล่าทุกคณะทุกกลุ่ม มีความคิด ความอ่าน เหมือนเหมือนกัน หมด นะครับเพราะฉะนั้นเรามาคุยกัน แบบ ญาติพี่น้อง นะครับ มาคุยกันแบบธรรมดา คุยกันแบบว่า ในสาระบางท่าน คือมาคุยในเรื่องของแบบว่าบางท่านก็ทราบบางท่านก็ไม่ทราบ บางท่านที่ทราบพี่น้องเราที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดีมากแต่บางท่าน พี่น้องเรานะครับรวมทั้งพี่น้อง ครอบครัวทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพ ที่ยังไม่ทราบข้อมูลข่าวสาร นะฮะบางท่านก็ทำภารกิจซึ่งภาระเขาเรียกว่าภาระ ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน นะฮะภาระหน้าที่ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บางท่านก็มีภาระอีกแบบบางท่านก็มีภาระอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง การปฏิบัติการดำเนินงาน เกี่ยวกับไลฟ์หรือชีวิตของพวกเราเนี่ย มันแตกต่างกัน นะครับ นะฮะเราจะนำตัวการปฏิบัติงานการกระทำการทำงานอะไรต่างๆมาเปรียบเทียบกับตัวเราคนเดียวเพียงไม่ได้ นะครับ พี่น้องทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่าหรือพี่น้องประชาชนครอบครัวพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านเนี่ยต่างก็มีภาระและหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่ไม่เหมือนกัน นะครับในภาระหน้าที่นี้ก็จะแตกต่างกันไป นะเพราะฉะนั้น เขาถึงบอกว่าบางท่านก็ทราบบางท่านก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างมีพี่น้องทหารผ่านศึกในคลิปวิดีโอของผมนะครับ ที่ผมสร้างไว้ประจำก็คือคลิปของYouTube ใน YouTube ในระบบ YouTube เนี่ยผมจะสร้าง เกี่ยวกับ การทำบัตรผ่านศึกต่างๆและสวัสดิการ สิทธิ ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับบัตรชั้น 3 ชั้น4นะอันนี้เราก็เป็นชั้น2แจมไปด้วยในความพอๆกันนะที่เราจะต้องดำเนินงานก็มีพี่น้องเราทหารผ่านศึกก็ได้มาถามผมใน YouTube นะครับกับบุญช่วยอยู่ใน YouTube ผมทำไว้ประมาณ 3-4 คลิปเห็นจะได้นะครับก็ถึงว่ามันจะล้าสมัยไป คือการเวลาคือว่าหลายทำมา 3-4 ปีแล้วเงี้ย หรือ 5 ปีเงี้ยมันไม่เกี่ยวเพียงแต่เรานำมาบูรณาการในปัจจุบันนี้ได้นะครับอย่างเช่นแต่ก่อนที่ทำมานะฮะก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ย 3,500 เดี๋ยวนี้ก็ปรับไปเป็น 4,000 บาทเราก็นำคำว่า 4,000 บาทไปปรับบูรณาการใน 3,500 นั้นแต่ถึงอย่างไรณตอนนี้นะครับผมก็จะพยายามที่ว่านำข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยอัปเดตใหม่ๆมา คุยมาเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้อง ของเราได้ ทราบกันนะได้ทราบกันถึงสิทธิและสวัสดิการของทหารผ่านศึกของเรานะครับเรื่องการทำบัตรแล้วก็ว่าเลยเรื่องการทำบัตรเนี่ยพี่น้องทหารผ่านศึกในคลิปผมกล่าวไปแล้วแต่ผมจะกล่าวคร่าวๆนะครับการทำบัตรทหารผ่านศึกไม่ว่าที่จะเป็นแบบว่าชำรุดเสียหายสูญหาย มันมี2เคสนะครับชำรุดเสียหายสูญหายกับยังไม่ได้ทำเลยแต่มีสิทธิ์ เป็นทหารผ่านได้บัตรทหารผ่านศึกได้รับทหารผ่านศึกจากชั้นไหน3หรือ4นั่นว่ากันไป ซึ่งถ้าถามว่าเราตั้งแต่ที่ยังไม่ได้รับยังไม่ได้ทำบัตรเลยแต่มีสิทธิ์แต่ได้สิทธิ์ นะฮะที่ไปบางท่านก็รับทราบมาแล้วนะครับการอัปเดตข่าวสารข้อมูลตอนนี้พี่น้องเราก็เปลี่ยนจากบัตรชั้น4มาเป็นชั้น3กันเยอะ นะฮะนั่นแหละคือว่าพี่น้องก็ได้กระตือรือร้นแล้วได้กระทำกันคือผลดีครับดีมากครับผมขอชมเชยนะฮะแต่สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้ทำ เอาเป็นว่ายังไม่ได้ทำเลยนะครับก็ไปติดต่อที่กรมกองของพี่น้องนะครับกรมกององค์กรองค์การต่างๆที่พี่น้องได้ขึ้นปฏิบัติหน้าที่ นะขึ้นปฏิบัติหน้าที่ ราชการนะครับว่างานราชการในหรือนอกประเทศก็แล้วแต่ชายแดนหรือว่าในหรือนอกประเทศก็แล้วแต่ที่ มีราชกิจจานุเบกษามีคำสั่งขึ้นคำสั่งลงพี่น้องไปขอที่กรมกองนั้นขอแล้วนำมาที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสำนักเขตท่านหรือที่องค์การ อนุสาวรีย์ชัยนะครับเขาก็จะมี มายื่นปั๊บอะไรปั๊บปั๊บเพราะจริงๆแล้วราชกิจจานุเบกษาเอาอย่างนี้อย่าเพิ่งพูดถึงก่อนเอาแค่บัตรผ่านศึก พี่น้องได้แล้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้คำสั่งขึ้นคำสั่งลงแล้ว พี่น้องเอาไปทำบัตรทหารผ่านศึกก่อนอันนี้ก็จะเป็นบัตรชั้น4ไป ทำที่องค์การทหารศึกก่อนแต่ถ้าพี่น้องได้ ทำแล้วตรวจสอบเขาจะตรวจสอบให้หมดนะฮะระบบระเบียบเขามีว่าขึ้นไปจำนวนกี่เดือนกี่เดือนจะได้อะไรแล้วก็ในมันจะมีราชกิจจานุเบกษารองรับพี่น้องอยู่แล้ว ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเขาออกมาเป็นกลุ่มเป็นชุด นะครับเป็นกองพันกองพลที่ขึ้นก็จะมีรายชื่อของ พวกเรากลุ่มเราพี่น้องเราที่ขึ้นไปร่วมกับเรานะฮะลองดูให้ดีตรวจสอบนะบางคนบางท่านไป เมื่อ ออกจากประจำการมาแล้วเนี่ยก็ไม่ทราบ ไปต่างคนต่างทำมาหากินก็ไม่ทราบกันไม่ได้ติดต่อกันเพื่อนมิตรสนิทหายก็จางกันไปนะเพื่อนมิตรสนิทหายนะครับเพื่อนมิตรสนิทสหายของเราเนี่ยจางกันไปก็ไม่ค่อยได้ติดต่อต่างคนต่างก็มีภาระครอบครัวภาระหน้าที่ที่จะต้องมาปฏิบัติทำงานทำการอะไรกันก็ว่าไป ดังนั้นเพราะนั้นช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็เห็นได้ว่าเป็นช่วงที่ทหารผ่านศึกก็กำลังที่จะ กำลังพูดง่ายว่ากลุ่มสมาคมกลุ่มนักรบ ทุกหมู่เหล่าของเราก็มีโดยท่าน001 02ก็ กำลังรณรงค์เขาเรียกงั้น เรียกร้อง ในเรื่องของเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึก ท่านละ 3,000 บาทอยู่อะไรอยู่อะไรพี่น้องทำให้พี่น้องเราก็รู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นนะก็ต้องไปทำครับรีบไปทำไปติดตามดำเนินการนะไปยื่นไปขอ อย่างที่ผมบอกฮะ ไปยื่นไปขอไปทำปฏิบัติการให้เรียบร้อยนะครับนะฮะอันนี้เฉพาะผู้ที่ยังไม่ได้บัตร แต่ถ้าผู้ที่ว่า หมายถึงว่าอย่างนี้ก่อนเอาเอกสารก่อนพูดถึงเรื่องเอกสารก่อนเอกสารพี่น้องก็เตรียมนะฮะเตรียมสำเนาสมุดประจำตัวทหารของเราหรือ208 209ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะเตรียมไปให้ เป็นระบบราชการที่เขารองรับได้สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะฮะสมุดประจำตัว นะครับสมุดประจำตัวไม่มีก็208 209ก็ว่าไป208นะฮะโทษทีนะครับเอกสาร ต่างๆเอาไปดำเนินเรื่องเพื่อทำบัตรมา ทำบัตรให้ได้ก่อนอะไรก่อนส่วน เหรียญราชการนะเหรียญพิทักษ์สิทธิชนหรือว่าเหรียญราชการชายแดนเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังทีหนึ่งเมื่อทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี ก็ไปยื่นทำปรับนะมันจะมีปรับแล้วถ้าธรรมดาจะเป็นชั้น4ก่อน นะพอเป็นชั้น4ทำบัตรผ่านทรงผ่านศึกเรียบร้อยแล้วที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตของท่านหรือที่อนุสาวรีย์ชัย เมื่อได้บัตรมาแล้วก็ไป ยื่นราชกิจจานุเบกษาไปขอราชกิจจานุเบกษามาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนที่องค์การทหารศึกอีกมาปรับเปลี่ยนเป็นชั้น 3 ต่อได้เลยนะครับเป็นลำดับขั้นไปอย่างนี้นะฮะรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้ามาพูดถึงผู้ที่ได้ทำบัตรไว้แล้วยังเป็นชั้น4ก็ถ้าบัตรชำรุดสูญหายเสียหายนะฮะนี่บัตรชำรุดสูญหายเสียหาย นะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับทำได้นะฮะมาทำที่องค์การสงเคราะห์ทหารศึกมาแจ้งเรื่องแจ้งราวให้เรียบร้อยนะครับมาดำเนินการเปลี่ยนเพราะในสารระบบเราในข้อมูลของเราเนี่ยก็จะมี อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับมีระบบระเบียบของเราคือในระบบขององค์การสงเคราะห์ทหารศึกทุกที่เนี่ยเขาจะมีไอ้ เขาจะมีเรียกอะไรมีเหมือนบัตรประชาชนนะมีข้อมูลนั่นต้องพูดงั้นมีข้อมูลของเราอยู่เรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะดำเนินการทำให้ออกให้ใหม่ได้โดยไม่ต้องกังวลเพียงแต่ว่าเราต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมได้ คู่ออกคลิปไว้เราไปดูในคลิปครับกับบุญช่วยหรือนายสรศักดิ์ พวงทับทิมนะครับกับ YouTube ผมจะมีบอกหมดทั้งหมดซ้ำไว้รู้สึกจะ 3-4 คลิป นะฮะแล้วประชาชนก็เข้ามาดูกันจำนวนมากอยู่นะจำนวนมากก็ หลายหมื่นคนว่าได้นะครับเข้ามาดูกันอยู่เรื่อยๆเพราะนั้นพี่น้องไปดูตัวนั้นก่อนอันนี้พูดถึงบัตรการทำบัตรการอัพบัตร ดีดบัตรขึ้นมานะครับเราพอเข้าใจนะฮะเพราะพี่น้องคงพอเข้าใจไม่เข้าใจก็ต่อไปผมออกสื่อออกการคุยการบอกกล่าวกันเรื่อยๆก็สอบถามกันมาได้นะสามารถสอบถามมาได้คอมเมนต์เข้ามาได้ นะฮะในเกี่ยวกับ YouTube นะครับตอนนี้ผมออกช่อง YouTube อยู่ไอ้ TikTok มาเช้าผมก็ออกไปแล้ว ออกไปอธิบายรายละเอียดต่างๆให้พี่น้องทั้งหลายเอาพี่น้องทั้งหมดทุกท่านเนี่ยได้รับทราบกันนะเพราะใน TikTok นะครับ แล้วส่วนเราจะตัดบทไปที่เรื่องของ ฌาปนกิจสงเคราะห์องค์การทหารผ่านศึกนี่ผมสนับสนุนนะครับพี่น้องครับนะฮะเราจะพูดง่ายๆตามสุภาษิตงัวควายนะฮะพูดถึงงัวควายเมื่อตายลง เขางาอะไรต่างๆนะฮะเขาก็ดีกระดูกก็ดีหนังก็ดีอะไรก็ยังมีคุณประโยชน์ทำคุณประโยชน์นะฮะสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม นะมาใช้ได้มาอะไรได้ยังมีประโยชน์แล้วมนุษย์ล่ะเราเมื่อ เราเป็นมนุษย์ เรา เป็นคนเมื่อเราทำตัวนี้ไว้นะฮะฌาปนกิจสงเคราะห์องค์การทำศึกเขาไว้เนี่ยเราจะได้ประโยชน์เมื่อเราเป็นอะไรไปปั๊บเนี่ยเขามีลูกหลงลูกหลานเหลนโหลนครอบครัวเราต่างๆก็จะไม่เดือดร้อน นะฮะมีเงินใช้จ่ายการทำศพการต่างๆนะฮะมันก็หลาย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 นั่นนะครับไหนจะไปบุญร้อยวันอีก นะทำบุญร้อยวันอีกทำงานทำเกี่ยวกับการตายครั้งแรกอีกก็จะใช้เงินทางนั้นแหละครับแล้วก็ยังเงินยังเหลือส่วนที่เหลือมั่งอะไรมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของพี่น้องทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์ครับ ทำคุณประโยชน์ให้กับครอบครัวของพี่น้องไว้นะฮะไปทำได้เลยนะครับตอนนี้อายุก็ไม่เกิน อะไร63นะไปทำได้นะครับ นะก่อน65ก็ตามนโยบายตามเกณฑ์นะครับว่าไปตามระบบระเบียบของเขานะครับผมเห็นดีด้วยนะครับพี่น้องไปทำกันไว้นะฮะให้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อครอบครัวของเรา และอีกอย่างหนึ่งนะผมก็จะตัดบทไปตัวนู้นอีกตัวหนึ่งการขอสินเชื่อ ในการขอสินเชื่อนั้น นะฮะพี่น้อง ที่เขาบอกในเอกสารมีการขอสินเชื่อเพื่อมานำมาประกอบอาชีพทางธุรกิจของเราประกอบอาชีพสร้างรายได้ สมมติว่าสมมุติถ้าเปรียบเทียบว่าเรามีร้านขายกาแฟ เราก็ถ่ายนะถ่ายร้านไว้ให้เรียบร้อยนะถ่ายร้านเฉพาะร้านก่อนก็ได้เพราะเรายังไม่มีเงินลงทุน สมมุติหรือว่าเรามี เงินลงทุนบ้างแล้วแต่ของมาเล็กแล้วก็ถ่ายไปทำไงก็ได้ครับที่ให้ถ่ายภาพไว้หลายๆภาพนะถ่ายไว้ทั่วนะครับนำไปยื่น ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ที่ท่านอยู่หรือว่าที่ สำนักงานใหญ่ นะครับที่ก็ต้องใช้นะเอกสารตัวนี้นะครับจากที่ผมก็มีประสบการณ์อยู่นะครับนำก็เหมือนทั่วๆไปนะฮะบัตรประชาชนคือถ่ายสำเนาไว้ให้หมด ถ่ายสำเนาไว้ให้หมดบัตรผ่านศึกบัตรสำเนาสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนสมรสถ้ามีนะฮะครอบครัวต่างๆก็ไปยื่นนะครับเดี๋ยวเขาจะมีคณะกรรมการคอยกลั่นกรองควบคุมดูแลพิจารณา ให้อย่างไรแนวทางปฏิบัติเขามีกรอบมีระเบียบเขาอยู่แล้วนะครับพี่น้องไม่ยากครับไปทำได้เลยนะฮะไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้น นะครับยามว่างพี่น้องก็ไปทำได้เลยนะครับถ้าท่านใดมีความประสงค์ที่จะไปขอสินเชื่อกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเรานะครับนี่ผมพูดกันตอนแค่สั้นๆก่อนแค่นี้ก่อนนะฮะทีนี้ไปเรื่องการศึกษาการศึกษาเขาก็บอกออกบ่อยๆครับออกอยู่บ่อยๆในคลิปของเรานะครับเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับของบุตรก็ดีของทั่วเราก็ดี นะครับการศึกษาเนี่ยมีเงินช่วย เงินช่วยการสงเคราะห์ ทหารผ่านศึกที่มีการศึกษาหรือของบุตรที่จะได้รับการศึกษาเขาก็มีระบบระเบียบอยู่แล้วนะฮะ แต่นี่จากประสบการณ์ผมเองเลยนะครับ ก็ ขอรับรองเนี่ยว่าง่ายจะคนจะรับรองนะสารผ่านศึกบางท่านก็ส่วนมากก็จะทราบกันเยอะแยะแล้วมากมายแล้วแต่บางท่านยังไม่เข้าใจอยากจะมีการศึกษาอยากจะได้ศึกษาต่ออยากจะนั้นอย่างนี้ก็ ไปเข้ารับการศึกษา อย่างบางท่านไปเข้า มหาลัย ก็จะต้องไปขอหนังสือรับรองจากมหาลัยว่ามาเข้าเรียนนี่นะนี่นั้นเอาแล้วก็เอาหนังสือรับรองนั้นมาให้กับทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขาก็จะมีระเบียบกฎเกณฑ์กรอบพิจารณาแล้วก็จะอนุมัติให้กับเราเราก็จะได้เงิน เขาเรียกเงินมาเป็น ค่าเล่าเรียน เบิกได้เป็นปีๆปีๆไปนะครับในงบประมาณของเขาที่เขาแจ้งไว้นะครับพี่น้องดูสิครับมันมีครับในเอกสารหลักฐานต่างๆนะฮะที่องค์การสงเคราะห์ทหารศึกเขาช่วยมานะครับนะฮะแล้วก็ขออภัย ในส่วนแล้วเราจะไม่พูดอะไรเรื่องเราจะตัดไปอย่างอื่นอีกนะครับเราจะตัดไปในด้านของ นะฮะเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกอันนี้เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกก็จะมีผู้นำของเรา leadership เขาเรียก leadership ผู้นำของเราก็คือคุณอิสระพงศ์นะฮะณ เชียงใหม่ นะแล้วก็0002คุณอนุรักษ์ชอบสะอาดนี่ก็ประธานฝ่ายกฎหมายนะของการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกของเราท่านก็ แล้วก็สสเต้มงคลกิจสินทุ นั่นแหละท่านมงคลกิจหัวหน้าพรรคใส่วิไลนะครับถ้าพูดง่ายๆนะฮะ ก็ จะ เป็นผู้นำ ที่คอย บังคับหัวเรือ ให้ไปในทิศทางเดียวกัน พูดง่ายๆเลยอย่างนั้นเราพูดง่ายๆนะมันก็หัวเรือเนี่ยหัวเรือกับท้ายเรือ ที่ท่านผู้นำ ทั้งหลาย นะครับพูดง่ายที่ท่านผู้นำทั้งหลายที่ อยู่ใน ของกลุ่ม <coughs> ขออภัยครับกลุ่มเงินผดุงเกียรติ นะฮะที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ให้กับพี่น้อง ทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพ นะครับที่รณรงค์ยื่นเอกสารต่างๆมาที่ท่านทำมา นั่นแหละครับ พวกเราก็นะอย่างผม อย่างทุกท่านก็ช่วยกันเป็นกำลังใจเป็นกำลังแรงกำลังใจที่จะสนับสนุนส่งเสริม มีข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างผมก็ช่วยกระจายข่าวสารให้ท่าน นะช่วยกระจายว่าจะต้อง เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทำอย่างไรนะเขามีข่าวกองออกมาอย่างไรนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ให้เรื่องเกี่ยวกับ ข่าวสาร เงินผดุงเกียรติผมก็จะอยู่ในกรอบกว้างๆไว้นะครับจะไม่เจาะจงเข้าไปในเชิงลึก นะครับเชิงลึกนั่นก็เป็นของฝ่ายผู้นำเขาฝ่ายคุณอิสระพงษ์ณเชียงใหม่กับคุณอนุรักษ์ ชอบสะอาดนั่นแหละจะเป็นหน้าที่เขาเลยตรงเราจะไม่ล่วงลึกเข้าไปหาตัวนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นอำนาจของท่าน ผู้นำ ที่ ท่านได้ ดำเนินโครงการนี้อยู่กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอากรอบกว้างๆมาพูดเฉยๆกันคือการเชิญชวนนะการบอกกล่าวนะถึงเราไม่ใช่ไปเป็นผู้นำเราไม่ใช่ไปเป็น leadership อย่างนั้นเราก็เป็นฝ่ายที่ลูกทีมพูดง่ายๆเหมือนคล้ายๆลูกทีมอาจจะพูดยังไงเหมือนนักฟุตบอลที่มีโค้ชอยู่อะนะเราเป็นลูกทีมผมเป็นลูกทีมผมก็จะช่วยท่านสนับสนุนให้กำลังใจมีอะไรที่พอจะช่วยได้ก็ช่วยได้อาจจะช่วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเรานะกลุ่มทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพทุกท่านภาระของแต่ละที่แต่ละหน้าที่ ไม่เหมือนกันนะต้นทุนชีวิตของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันนะฮะถ้าพูดถึงต้นทุนชีวิตก็คือว่าความรวยความจนความมีนะครับมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างผมก็พอมีพอใช้ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะไม่ร่ำรวย และก็ไม่ยากจนเกินไปพออยู่ได้ในสังคมนี้ประคองตัวมีน้อยใช้น้อยนะมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะอย่างสุภาษิตเขาอันนี้คือเป็นไปตาม แนวทางของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ แบบพอเพียงนะผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามาพูดถึงนะครับในส่วนนี้นะครับก็ขอให้ พี่น้องทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพนะครับ เรากลุ่มเราต้องช่วยครับมาเพราะอะไรเพราะมันเป็นสวัสดิการของเรา นะฮะมันเป็นสวัสดิการของพวกเราหมดเลยผู้นำนะฮะที่เขานำพา เรา ก็เพื่อ ให้เราเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จ นะฮะได้ประสบได้ จุด ได้สิ่งที่หวัง ได้สิ่งที่ว่าจะได้อย่างนั้น นะครับเพราะนั้นเขาผู้นำก็ นะทั้งคุณอนุรักษ์ และคุณอิสรพงษ์ณเชียงใหม่คุณอนุรักษ์ชอบสะอาดและสสเต้ นะคุณเต้นะว่างั้นละคุณเต้หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลก็ ถือว่า สุดยอดครับเป็นผู้นำที่สุดยอด ที่ช่วยเหลือ แนะแนว บุกบั่นต่อสู้ เพื่อให้พี่น้องทหารผ่านศึก ทุกเหล่าทัพได้ในจุดนี้มาเพราะนั้นต้องภูมิใจเถอะครับนะท่านทำได้ดีมากกันแล้วครับนะฮะ เป็นส่วนผมก็จะเป็นกำลังใจแรงกำลังใจมีอะไรที่จะพอจะช่วยได้ในการสื่อสารนะครับในการช่วยแชร์ในการบอกกล่าวเล่าสู่กันจากข้อมูลของ ผู้นำ ทั้งหมดนะผมก็จะช่วยกระจายข่าวสารไป นะฮะอีกทีหนึ่งนั่นคือช่วยเป็นแรงทาง รอบๆด้านอีกทีหนึ่งนะฮะมันไม่ใช่ทางเขาเรียกว่า มันมีนามธรรมกับรูปธรรมผมขอเป็นนามธรรมนะฮะผู้นำเขาเป็นรูปธรรมที่ก่อที่เกิดที่ สามารถดำเนินการอะไรก็ได้หมดนะฮะที่ทำแล้วมันมีจุดมุ่งหมายปักธงประเดิมเลยผมเป็นนามธรรมก็คือจะช่วยเป็นกรอบช่วยกระจายข่าวสารนะนี่มันบางครั้งอย่างสมมุติว่า พี่น้อง ทหารผ่านศึกบางท่านบางคนไม่ทราบอย่างเงี้ยเราก็กระจายข่าวสารไปก็จะทำให้เขาทราบได้สมมติว่าคน100 คนเปรียบเทียบอาจจะไม่ทราบสัก10 คนอย่างเงี้ยเหลือ90เราก็สามารถช่วยกันกระจายข้อมูลข่าวสารไปนั่นแหละมันก็จะเป็นผลที่ช่วยให้อีก10 คนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและก็หันความคิดเข้ามาสู่กลุ่มของเรา นึกพอนึกออกไหมครับในการฉายภาพออกไป การฉายภาพออกไปที่เรียกว่าทฤษฎีการฉายภาพ ให้ รวมเข้าหา ใจรวมเข้าหากันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับของกลุ่ม พี่น้องนักรบไทยทุกหมู่เหล่า นะทหารผ่านศึก นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีข่าวสารข้อมูลอะไรไม่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับข้องที่เกี่ยวข้องกับ ทหารผ่านศึก นะไม่ว่าจะเป็นด้านสวัสดิการด้าน ส่วนมากก็จะเป็นด้านสวัสดิการเรื่องแนวทางการปฏิบัติ เรื่องแบบแผนงานและโครงการถ้าพูดง่ายๆเถอะเราต้องพูดไปอย่างเงี้ยแผนงานและโครงการมันจะเข้าใจไม่ต้องไปเยอะเยอะมีแผนอะไรทางการสนับสนุนมีแผนงานอย่างไรที่จะทำที่ดำเนินการประชาสัมพันธ์นะโครงการนี้โครงการอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นโครงการนี้ก็คือโครงการเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึก 3,000 บาทเขามีแผนงานที่ดำเนินการอย่างไรการ ประชุมชี้แจงนำเสนอหลักถ้าได้ทราบคือจะได้ทราบข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะกระจายให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกได้ทราบกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะเป็นไปในแนวกรอบของให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย นะครับและบริบทของสังคมบริบทของกลุ่ม นะครับยอมรับ กลุ่ม นะครับยอมรับกลุ่มเป็นหลักหัวหน้ากลุ่มเป็นหลัก นะฮะ ยอมรับในนั้นการกระทำการปฏิบัติให้อยู่ในกรอบของกลุ่ม นะครับไม่ออกนอกกรอบนะฮะต้องแบบสำหรับตัวผมเองนะครับปฏิบัติตามกฎหมายตามกรอบ ต่างๆนะฮะให้เป็นไปโดยถูกต้อง ตาม จิต ตามเขาเรียกว่าตาม แนวทางของการปฏิบัติ นะฮะพูดกันง่ายๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมอาสาสมัครทหารพรานอดีตนะครับ จากค่ายปักธงชัยรุ่น หัวหน้า ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ513กพปหรือพันเอกวันชัยอังผู้นันท์ก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทหารผ่านศึกและครอบครัวพี่น้องทหารผ่านศึกรวมทั้งพี่น้องประชาชน ทั้งประเทศ ทั้งในและนอกประเทศ ก็ขอให้มีแต่ความสุขสำเร็จมุ่งหวัง คิดการใดขอให้สมใจปรารถนาหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โรคภัยไข้เจ็บไม่มี นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกจุดเราสิ่งสำคัญที่สุดของพี่น้องที่ผมกล่าวมาทั้งหมดแล้วคือชาติสถาบันชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ เทิดทูน เราเทิดทูนรัก สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นจุดศูนย์รวมของหัวใจ นะครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่เมื่อมีข้อมูลข่าวสารและผมพยายามนะครับพยายามที่จะ นำเสนอข้อมูลข่าวสารพี่น้องได้กันมาบ่อยๆในช่วงนี้นะครับจะพยายามนะฮะจะออกนี้นะครับออกทาง YouTube มั่งออกทางเฟซมั่งออกทาง TikTok มั่งนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะวนไปวนมาขอขอบคุณมากครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันเท่านี้สวัสดีครับผม